ธรรมยุตกับมหานิกายแตกต่างกันอย่างไร พระพุทธเจ้าอยู่ในนิกายไหน พวกหนึ่งจับเงิน พวกหนึ่งไม่จับพวกไหนถูก <laughs> อย่าถามให้ทะเลาะกันนะ ขอให้เข้าใจว่าธรรมยุตกับมหานิกายก็คือพวกเดียวกัน เหมือนกับพ่อแม่มีลูกหลายคนก็เลยออกเยาออกเรือน ในสมัยพุทธเจ้าไม่มีธรรมยุตไม่มีมหานิกาย สิ่งที่เรียกว่านิกาย นิกายนั้นแปลว่าหมู่ แปลว่าหมู่จะไม่ให้ดี มหานิกายแปลว่าหมู่ใหญ่ ธรรมยุติกนิกายแปลว่าหมู่ที่ประกอบไปด้วยธรรมอันถูกต้องยุติแล้ว นั่นก็เป็นเพียงความแปล ในสมัยพุทธกาลไม่ได้แยกแตกออกมาเป็นนิกาย มีแตกขึ้นมาในประเทศไทยเราสมัยพระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่อย่างไรก็ตาม ธรรมยุตก็แยกออกมาจากมหานิกาย ธรรมยุตคือลูกของมหานิกาย มหานิกายก็คือพ่อคือแม่ของธรรมยุต ถ้าหากพ่อแม่ไม่ดี ลูกก็ไม่ควรเหยียดหยาม ควรจะนึกสงสาร โอ้ย พ่อแม่เราอ่านหนังสือไม่ได้โง่เง่าเต่าตุนเราจบปริญญาอย่าไปดูถูกมันจะบาปจะกรรม ถ้ามีโอกาสจะอนุเคราะห์จะช่วยเหลือให้ท่านได้กระทำในสิ่งที่ดีที่งามจะพึงทำได้ก็พึงช่วยเหลือเถิด ให้มีเมตตาปราณีต่อกัน อย่าไปแทะใครกันแนะกันแหนเหยียดหยามกัน มันจะเป็นอักเสบ เป็นแผลน้อยๆแล้วไปเอาให้มันเป็นแผลใหญ่ขึ้นมา มันจะเป็นบาดอักเสบตายของสังคมของศาสนา นิพเพทพระรามนี่ไม่มีธรรมยุต ไม่มีมหานิกาย ไม่มีสายไหนเราอยู่ด้วยกันได้ พระธรรมวินัยอันเดียวกัน พระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน สังฆราชองค์เดียวกัน อย่าแยกเลยเป็นเพียงสมมุติ สมมุติเอาเฉยๆ ถ้าเรานั่งสมาธิฝึกถ้าจิตสงบ จิตนั้นมันไม่เป็นธรรมยุต จิตนั้นมันไม่เป็นมหานิกาย จิตมันก็คือจิตภาวะอันปกติอันดีอันงาม ถ้ายังสมมุติอยู่ก็ยังติดอยู่กับสมมุติกับบัญญัติเป็นปุถุชนเราอย่าเป็นเสีย แต่ถามนี่ก็อย่าถามให้แตกแยกกันเด้อ พวกหนึ่งจับเงิน พวกหนึ่งไม่จับพวกไหนถูก ตามพระวินัยท่านห้ามไม่ให้พระภิกษุนี่ มีเงินมีทองอย่าว่าแต่จับ เราไม่กล่าวว่าแม้แต่จะแสวงหาด้วยกรณีใดๆ ไม่เป็นการสมควรสำหรับสมณะ เพราะเหตุนั้นดีที่สุดก็ ถ้าเราจับอยู่มันก็ดูไม่งามสำหรับผู้ที่ยึดถือทางวินัย ได้กินยาพิษเขาจับยาพิษเล่นทั้งวันก็ไม่เป็นไร ถึงแม้จะไม่จับแต่เอาไว้ยึดมั่นถือมั่นเอาไปฝากไว้ในธนาคารเอามาไว้ในขมองหัว นั่นแหละเรียกว่ามือมีแผลที่กำลังจับต้องยาพิษพร้อมที่จะเป็นพิษตายได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าจับเป็นแสนเป็นล้านไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของและไม่แสวงหาโดยกรณีใดๆ พระพุทธเจ้าไม่สอนไม่อนุญาตให้ภิกษุเนี่ยแสวงหาเงินทองด้วยกรณีใดๆแม้กระทั่งที่เราจะตั้งตู้บริจาคนี้ก็ไม่เหมาะ สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าเลย แต่เมื่อญาติโยมมองเห็นประโยชน์เขาค่อยจัดค่อยทำกันค่อยว่าไป แต่ผมเองก็ผะอืดผะอม ในเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเงินกับทอง นิเพทพระรามของเราไม่ใช่มันจะดีไปหมดทุกอย่าง คือสิ่งที่ไม่น่าอบอุ่นใจสบายใจคือเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าไม่ให้มีเลยสักบาทเลยจะดีที่สุด ไม่ต้องจับแล้วก็ไม่ต้องมีไม่ต้องไปฝากธนาคารสำหรับองค์นั้นองค์นี้ บ่มีรถขี่ก็ย่างโก้ยโก้ยไปหัน บ่ไปซ้ำ อาตมาจึงคิดอยากจะหนีขึ้นไปอยู่ภูเขาเหล่ากาไกลห่างจากคนที่ไปดูนะมัน15 กิโล ไปอยู่นั่นไม่ต้องมีทางรถเดี๋ยวพวกก็จะไปหาเดี๋ยวก็จะเอาเงินไปถวาย ไปอยู่ตรงนั้นไม่มีเพื่อนก็อยู่ไปซามตายคนเดียวถ้าอย่างนี้คงจะรักษาพระวินัยได้ดี แต่ถ้าอยู่อย่างนี้ยังเกี่ยวข้องกับสังคมจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอันนี้แหละ สาเหตุที่ทำให้อาตมาทำให้กับผมอยากจะต้องยุติ การจัด วันนัดพบเพราะเราจะต้องใช้เงิน เราก็ไม่มีเงินจะไปขอกับใครก็ไม่ใช่ฐานะที่พระจะขอได้ ด้วยเหตุนี้การทำเทปทำอะไรเราก็ไม่ทำเพื่อค้าขายเพียงแค่20 บาทได้มาเพื่อเวนคืน ทีนี้คิดว่าได้มานี่คนมา 3,000 4,000 นี่เราพอจะเลี้ยงได้คือเงินขายเทปหมดแล้วก็หยุดไปเลยเหตุอย่างนี้ดอกจึงอยากจะหยุด การจัดวันนัดพบเพราะจะต้องใช้เงิน คนที่จะมาเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคฤหัสถ์ที่จะมาจัดการอย่างนี้ไม่มีวัดนี้ไม่มีมคทายกไม่มีคณะกรรมการ จะมีได้อย่างไรเขาไม่มีอะไรจะกิน ส่วนมากวัดอื่นแถบๆนี้ตั้งมาเป็นร้อยปีแล้วไม่มีเงินสักบาทมีแล้วก็หายไปหมดไป โยมให้ทานมาถ้าให้คนอื่นเอาไปใช้ประโยชน์สูญหายไปก็กลัวจะไม่เป็นบุญกลัวจะเป็นบาป ทั้งผู้ที่เอาไปกลัวจะสูญเสียของผู้ที่ให้ เลยคิดไปขึ้นมาไม่ต้องมีคณะกรรมการที่นี่เรายอมเสีย ชนิดที่มือไม่เป็นแผลแต่คนอื่นเห็นก็ไม่งาม อาตมาก็เลยคิดอยากจะยุติการเคลื่อนไหว เพื่อสังคมมันมีปัญหาตรงที่เงินเงินเงินเนี่ยจับต้องมันก็ไม่งามมีมันก็ไม่ดีถ้าไม่มีเลยก็ทำอะไรไม่ได้ จะไปไหนมาไหนก็ลำบากจะต้องเดินไปขึ้นรถโดยสาร พอโบกปั๊บปั๊บเขาก็ให้พระขี่ข้างหลัง วันไหนคนเยอะๆเขาก็ไม่รับเลย อย่าเอาเถาะบ่ได้เงินหลายซุมเนี่ยเขาว่า คืนยากพะรุงพะรัง มันก็ลำบากไปหมดเดินเอาเสียดีกว่า ท่านเห็นอาตมาไปกรุงเทพไหมล่ะคนอย่างอาตมานี่ยากนักที่จะเข้ากรุงเทพ ปีหนึ่งนี่ยากถ้าไม่เจ็บ ปีที่แล้วไปครั้งหนึ่งส.